ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวนะครับสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเมาส์นะครับของทางค่าย NUBWO นั่นเอง เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับในซีรีส์ X นะครับของ NUBWO นะ ตัวนี้นะครับก็ชื่อรุ่นนะครับ ด้านหน้าชื่อรุ่นก็คือ X เจ็ด นะครับเอ่อ Spectrum เอ่อ Chromatic Gaming Mouse นะครับเขียนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยนะครับ หน้ากล่องนะ ก็ด้านหน้าด้านหน้ากล่องนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเซ็นเซอร์นะครับของเจ้าเมาส์ตัวนี้นะ เซ็นเซอร์ก็คือ PixArt Laser นะครับเซ็นเซอร์อ่าแล้วก็ไฟนะครับของเจ้าเมาส์ตัวนี้ก็คือเป็น RGB นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเมาส์อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวไฟนะ ก็ที่เขาโชว์เด่นๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเซนเซอร์ PixArt นะครับ สามสามหนึ่งศูนย์ Laser Sensor นะครับ ตัวนี้เป็นเซนเซอร์เลเซอร์ของ PixArt นะ บอกว่า ดี พี ไอ เนี่ยสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดี พี ไอ เลยนะครับผม ในส่วนของปุ่มนะครับ มีทั้งหมด แปด ปุ่มด้วยกันสามารถเซตมาโครนะครับ หรือเซตค่าต่างๆ เข้าไปที่ปุ่มทั้ง แปด ปุ่มบนเมาส์ได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูสเปคตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เขียนว่ามี แปด ปุ่มการทำงานนะครับ เป็นเซนเซอร์ PixArt นะครับ สามสามหนึ่งศูนย์ Laser Sensor นะเอ่อ Adjustable ดี พี ไอ Switch นะครับ ก็สามารถเอ่อเซตค่า ดี พี ไอ นะครับ ก็คือได้ถึง ห้า step ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย นะ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดี พี ไอ นะครับ ก็สามารถไปเซตค่า ดี พี ไอ ได้ด้วยในซอฟต์แวร์นะครับผม การันตีการกดปุ่มไว้ที่ สิบ ล้านครั้งนะครับ ตัวนี้มีโหมดไฟที่เป็น RGB Lighting นะครับ สิบหกจุดแปด ล้านสีนะ เดี๋ยวให้ดูกันในซอฟต์แวร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ่วงน้ำหนักเพิ่มนะครับ สามสิบ กรัมนะ Dimension ของเมาส์ ขนาดเมาส์นะครับ ก็จะประมาณนี้ น้ำหนักของตัวเมาส์นะครับ ก็คือเท่านี้นะครับ สายนะครับเป็น ยู เอส บี port นะ ยาว หนึ่งจุดหกห้า เมตรนะครับ Support Windows สิบ แปด เจ็ด นะครับ Windows เอ็กซ์ พี ก็น่าจะใช้ได้นะครับผม ก็มีแผ่นซอฟต์แวร์ให้นะครับในกล่องนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเมาส์กันเลยนะครับ ครับนี่คือหน้าตานะครับของเจ้าเมาส์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ Spectrum นะของค่าย NUBWO นะครับ ก็รูปร่างหน้าตาสวยงามนะครับ เป็นเมาส์ทรงมือขวานะ เข้ามือขวาเลยนะครับ เนื้อของเมาส์เนี่ย เอ่อเป็นแบบ rubber นะครับ rubber แบบสีเทาออกมันนะ แบบนี้นะครับ อ่าพอที่พี่ได้จับเนี่ยปุ๊บวางวางมือปุ๊บเข้ามือเลยนะครับ ถือว่า NUBWO ออกแบบมาได้ดีมากนะครับเมาส์ตัวนี้ นะแล้วก็ด้วยสีไฟนะครับที่เป็น SPECTRUM นะ สวยงามทีเดียวนะครับ อ่า อ่ะในกล่องนะครับในกล่อง พอเปิดออกมาเนี่ยจะมีอันนี้แถมให้นะครับก็คือเป็นแผ่นมาโครนั่นเอง นะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ NUBWO X-SERIES นะครับให้สองแผ่นแบบนี้ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับของ เจ้าเมาส์ X เจ็ด Spectrum ตัวนี้นะครับ อ่าก็บอก วิธีการใช้งานนะครับคร่าวๆไว้แบบนี้นะครับ อ่า อ่าเรามาดูในส่วนของรูปทรงนะ กันต่อนะครับ อ่าก็นี่ ตรงมีอ่าตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นไฟลอดนะครับ อ่า ก็เท่าที่ได้ลองคร่าวๆนะครับโหมดไฟมีประมาณห้าโหมดด้วยกันเดี๋ยวไปดูในซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นโลโก้ X Series นะไฟลอดสวยงามด้วยนะครับ มีปุ่มทั้งหมดแปดปุ่มด้วยกันนะก็คือ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับคลิกตรงกลางนะ ดี พี ไอ สองปุ่มนะครับ แล้วก็ปุ่ม fire key นะครับ forward backward ก็รวมกันเป็นแปดปุ่ม นะครับ อ่า ด้านล่างนะครับของเมาส์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะก็จะมีอ่ากริป กันลื่นนะครับแบบนี้ แล้วก็อ่าเขียน เอ่อ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ SPECTRUM ชื่อรุ่นนะแล้วก็ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ PixArt นะครับเป็นเลเซอร์นะก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะไม่มีแสงนะครับเลเซอร์ เอ่อเรามาพูดในส่วนในส่วนของเซนเซอร์ PixArt กันนิดนึงนะครับเซนเซอร์ PixArt เนี่ย ก็จะมี เอ่อบางค่ายนะครับบางแบรนด์นะ ก็ได้พูดถึงเซนเซอร์ PixArt ไว้ว่าเป็นตอนณตอนนี้นะครับเป็นเซนเซอร์ ที่คิดว่าน่าจะดีที่สุด นะครับตอนนี้ นะเขาการันตีไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าน้องๆได้ตามเรื่องของเซนเซอร์นะครับก็จะรู้ว่าเซนเซอร์ตัวนี้มันใช้กับเมาส์แบบไหนนะครับเมาส์ของแบรนด์อะไรนะครับก็ลองไปตามดูลองไปตามลองไป search หาได้นะครับใน Google ก็มี บอกนะครับ ในเรื่องของเอ่อ sensitive ต่างๆนะครับก็จะจะเอ่อเป็นอิสระมากกว่านิ่งกว่านะครับเมาส์ที่เป็น เอ่อเซนเซอร์อื่นนะครับ ก็ลอง search หาข้อมูลดูนะครับผม อ่ะ ก็รูปรูปทรงของเมาส์นะครับก็จะประมาณนี้น้ำหนักของเมาส์ก็อย่างที่เขียนไว้ข้างกล่องนะครับหนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะ เมาส์เป็นทรงมือขวาค่อนข้างใหญ่นะครับพี่เป็นคนมือใหญ่นะก็เนี่ยทาบลงไปปุ๊บ เข้ามือพอดีเลย นะครับ จากที่พี่ได้พี่ได้ลองกดนะครับปุ่ม จะค่อนข้างแข็งนะครับ ก็อาจจะต้องใช้แรงในการกดสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ เซตค่ามาโครนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับของเมาส์เจ้า X เจ็ด นะครับ Spectrum ตัวนี้กัน นะครับผม ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ นี่คือหน้าต่างซอฟต์แวร์ของเมาส์มาโครนะครับ X เจ็ด อ่าเราดูกันตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับ ด้านบนของ เมาส์เอ่อด้านบนของโปรแกรมนะครับ ก็มีโปรไฟล์ทั้งหมด ห้า โปรไฟล์ด้วยกัน สามารถ ตั้งค่าได้ทั้งหมด ห้า โปรไฟล์นะครับผม แล้วก็หน้านี้นะครับเป็นหน้าของปุ่มกดทั้ง แปด ปุ่มนะครับ เราสามารถ ตั้งค่าต่างๆนะครับ เข้าไปได้ทั้งหมดเลย ทั้ง แปด ปุ่มเลยนะครับผม ก็ในส่วนของ button นะครับ ในตารางนี้นะครับ ด้านซ้ายนะ จะเป็นพวกอีเวนต์ของเมาส์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เมาส์อีเวนต์นะครับ ก็คือคลิกซ้ายคลิกขวานั่นเอง นะ แล้วก็ คีย์บอร์ดอีเวนต์นะ ก็คือพวก shortcut ของ คีย์บอร์ดนะครับ พวก Copy นะครับ Cut Paste Disable พวกนี้นะครับ สั่งปริ้นสั่งเซฟได้นะครับ อ่า แล้วก็ Media นะครับ Media Player นั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของอ่า ดี พี ไอ Switch นะครับ ก็อ่าสามารถย้ายนะครับ ย้ายย้ายปุ่มเดิมนะครับ ดี พี ไอ เนี่ยตัวนี้ นะครับ ไปอยู่ปุ่มอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ย้ายไปอยู่อ่าเป็นปุ่มไปแทนปุ่ม forward backward ก็ได้นะครับ มีในส่วนของ report rate ด้วยนะครับ ผมก็สามารถเพิ่มลด report rate ได้ที่ตัวเมาส์นะครับ ก็อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงนะครับ ก็กด คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอาไปแทน ปุ่มไหนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นปุ่ม ดี พี ไอ ลบนะครับ แทนปุ่ม ดี พี ไอ ลบปุ๊บ มันก็จะเป็น ถ้ากดตอนณตอนนี้นะครับ ถ้ากดปุ่มปุ่มล่างปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการ เพิ่ม report rate ของเมาส์นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับก็เป็น profile switch นะครับ ก็สามารถเซตปุ่มโปรไฟล์นะครับ ปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์นะ เข้าไปที่ปุ่มไหนก็ได้บนคีย์บนเมาส์นี้นะครับผม ก็นี่นะครับ มีให้เลือกนะ profile switch นะครับ ก็คือกดปุ่มเปลี่ยนเปลี่ยนโปรไฟล์นะ หรือว่าเพิ่มลดโปรไฟล์นะครับ หรือว่าเป็นปุ่มเปลี่ยนไฟ นะครับ ก็สามารถเอาสวิตช์ของไฟเนี่ยไปเปลี่ยนไปแทนได้นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของมาโครนั่นเองนะอ่ามาดูในส่วนของการตั้งค่ามาโครกันเลยนะครับ ก็ วิธีการตั้งค่ามาโครนะครับ คลิกที่ เมนูมาโครตรงนี้นะครับผม แล้วก็ กด macro setting นะครับ อ่า อันนี้พี่เซตไว้คร่าวๆแล้วนะครับ ก็คือลูกซอง พี บี ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งค่า เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ วิธีการตั้งค่าก็คือกด new ก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่ม record นะครับ สมมุตินะครับ พี่จะเซต ค่าของ sniper แล้วกัน นะ sniper ก็คือกดคลิกขวาก่อนนะครับ ก็กดที่เมาส์เลยนะครับ คลิกขวา แล้วตามด้วยคลิกซ้ายนะครับ แล้วตามด้วย สาม หนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็กด recording อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ stop การ record นะครับ ต่อมาก็คือการตั้งค่า delay time นะครับ ก็พิมพ์ delay เข้าไปนะครับ ตามที่เราต้องการนะ อันแรกสุดก็เป็นศูนย์นะครับ อันต่อมาก็คือ ยี่สิบ ที่พี่จะเซตนะ แล้วก็ ยี่สิบ แบบนี้นะครับ ยี่สิบ อ่าทีนี้เราก็จะได้ชุดคำสั่งของอ่า sniper นะครับ ของอ่า พี บี นะ sniper พี บี ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิกขวา คลิกซ้าย สาม หนึ่ง นะครับ อ่า แล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อนะ ดับเบิลคลิกที่ชื่อที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ อ่า พี่ก็พิมพ์ไปเลย sniper นะ อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะจำค่าไว้แล้ว เป็น sniper พี บี นะ แล้วก็ชุดคำสั่งมาโครนะครับ อ่า ถ้าลูกซองนะครับ ก็คือคลิกซ้ายนะ สาม หนึ่ง นะครับ เซตก็คล้ายๆกันนะครับ แบบนี้แล้วกด apply หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเป็นการจำค่ามาโครเรียบร้อยนะครับผม ต่อมาวิธีใช้วิธีการเซตมาโครนะครับ ไม่ยากครับ แค่เราคลิกชุดคำสั่งมาโครที่เราเซตค่าเมื่อกี้นะครับ พี่เซต sniper ไว้ พี่กดหนึ่งครั้งนะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ปุ่มที่เราต้องการใช้มาโครนะครับ อย่างเช่นพี่จะใส่ไว้ที่ fire key พี่ก็เอามามาชี้ที่ fire key แล้วกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ทีนี้มันจะมีเป็นโหมดมาโครนะครับ ให้เลือก มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า โหมดนะครับผม ก็คือ play once นะครับ ก็คือเป็นการคลิกมาคลิกหนึ่งครั้งมาโครออกหนึ่งชุดนะครับ play end time นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ว่ามาพวกนี้มันมีมันมีความสำคัญยังไงนะครับผม อ่ะ พี่เซตเป็น อ่า คลิกหนึ่งครั้งออกหนึ่งชุดก่อนนะครับ แบบนี้ อ่า จะ play แบบไหนนะครับ play แบบกดลงนะครับ หรือกดขึ้น ก็คือเราจะเซตที่กดลงนะครับ ไม่ใช่ที่กดขึ้น มันจะยากกว่านะครับ เซตที่กดลงดีกว่านะครับผม แล้วก็กด confirm ไปนะครับ ตอนนี้ปุ่ม fire key ก็คือปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น sniper พี บี แล้วนะครับ ก็กด apply เป็นการจำค่าไว้นะครับผม เดี๋ยวพี่จะ test ให้ดูนิดนึง ใน Notepad นะครับ อ่า พี่คลิก fire key นะ ปุ่ม fire key นะครับ อ่า ก็คือคลิกขวา ก็มันจะเป็นคลิกขวา สามหนึ่ง นะครับให้ดูแบบชัดๆดีกว่าเอาลูกซองดีกว่า เอาลูกซองนะครับ ไปใส่ตรง fire key แทนนะครับ แล้วก็กด แล้วก็เลือกโหมดเป็นคลิกหนึ่งครั้งออกหนึ่งชุดนะครับ Play เป็น key down นะครับ confirm apply อ่ะ นี่นะครับ อันนี้คือคลิก ที่ fire key นะครับ มันก็จะออกแบบนี้ ก็เป็นชุดคลิกซ้ายสามหนึ่งนะคลิกซ้ายสามหนึ่งคลิกซ้ายสามหนึ่งแบบนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเราต้องการเซตไว้ที่ ปุ่มคลิกซ้ายนะ มันจะเปลี่ยนเป็นมันจะเปลี่ยนไปที่ปุ่มคลิกซ้ายเลยไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนเราต้องเซตปุ่มอื่น ในเมาส์นะครับ ให้เป็นคลิกซ้ายก่อน อ่ะพี่จะเซต ก็ไปเลือกที่เมาส์อีเวนต์นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะ left click นะครับ แล้วก็มาใส่ในปุ่มไหนก็ได้นะครับ บนนี้ อ่ะพี่จะใส่ไว้ที่อ่า fire key ก่อนแล้วกัน ก็เป็น left key นะครับ แบบ left click แบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็เอามาโครนะครับ เมื่อกี้ ที่เราเซตไว้นะครับ มาใส่ ที่ปุ่ม คลิกซ้ายเดิมนะครับ แบบนี้ แล้วก็เลือกโหมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ confirm นะครับ มันก็จะตอนนี้คลิกซ้ายอ่าพอกด apply หนึ่งครั้งนะครับ คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะครับ ปุ่มนี้ก็จะกลายเป็นมาโครไปแล้วนะครับผม แบบนี้นะครับ นี่นะครับ คลิกซ้าย กดคลิกซ้ายนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโหมด โหมดของมาโครกัน นะ อ่ะขอ restore ก่อน โหมดของมาโครนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวคลิกเอา ลูกซอง พี บี ไปไว้ตรง fire key นะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับ มันจะมีโหมด play once นะครับ play once ก็คือคลิกหนึ่งครั้งออกหนึ่งทีนะครับ เรามาดูในส่วนของโหมดมาโครโหมดต่อไปนะครับ มันจะเป็นมันจะชื่อว่า play end time นะ play end time เนี่ย พอเลือกปุ๊บมันจะมีคำว่า delay นะครับ แล้วก็ time ขึ้นมานะ delay ก็คือระยะห่างระหว่างการกดปุ่มนะครับ แต่ละปุ่ม แต่อันนี้น่าจะเป็นระยะห่างระหว่างมาโครหนึ่งชุดกับมาโชมาโครอีกหนึ่งชุดนะครับอ่าในที่นี้พี่จะลองเลือกไว้ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ time เนี่ยมันคือจำนวนครั้งที่จะให้มาโครออก นะครับ ในที่นี้พี่จะเลือกลองเลือกประมาณ สิบ ครั้งนะครับ ก็คือพอพี่เลือก สิบ ครั้งเนี่ย มันจะเป็นการกดมาโครหนึ่งครั้ง แล้วชุดมาโครจะออก สิบ ครั้งนะครับ บรรทัด play นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นมี key down กับ key up นะครับ พี่จะเลือกเป็น key down นะครับ ปกตินะ แล้วก็ confirm กด apply นะครับ แล้วก็ ไปลองกดให้ดูใน Notepad ก่อนนะครับ ก็คือกด หนึ่ง ครั้งแบบนี้นะครับ กด ปึ๊บ นี่ครับ สิบ ครั้ง กด หนึ่ง ครั้งปึ๊บ ออก สิบ ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ play end time ต่อมานะครับ เป็นโหมดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น repeat while pressed นะครับ อ่ะ พอเลือกปุ๊บ นะครับ แล้วก็จะมี มันจะมี delay แค่ delay นะครับ มีแค่ delay ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พี่ก็จะลองเซตไว้ที่ ยี่สิบ เอ็ม เอส เหมือนเดิมนะครับ ก็จะค่อนข้างเร็วนะ ยี่สิบ เอ็ม เอส อ่ะ ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ กดหนึ่งครั้ง อ่ะ repeat นะครับ ก็คือกดค้างนะ แล้วมันจะออกชุดมาโครไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ พอปล่อย มาโครก็จะหยุดนะครับ อ่า เมื่อกี้ก็คือโหมด repeat while press นะครับ ต่อมาเป็น toggle auto repeat นะครับ อ่ะ พอเลือกปุ๊บ มันจะมี delay ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ play key down key up นะครับ พี่ก็จะเลือกเป็น key down เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด confirm ไป apply นะครับ มาดูกันว่ามันมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองกดนะปึ๊บ อ่ะ มันก็คือการกดหนึ่งครั้งนะครับ มาโครออกไปเรื่อยๆนะ แบบนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ มาโครหยุดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ เมื่อกี้เป็นโหมด toggle auto repeat นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะ เป็น toggle hold นะ toggle hold เนี่ย มันจะคล้ายกับ toggle auto repeat เมื่อกี้นะครับ ก็คือแบบนี้เหมือนกัน ก็คือกดกดลงไป กดค้างไว้นะครับ อ่า เหมือนกับ repeat while press นะครับ ก็คือกดค้างไว้ปล่อยถึงจะหยุดนะครับ แบบนี้ อ่า ก็โหมดมาโครค่อนข้างเยอะนะครับ มีอะไรให้เล่นเยอะขึ้นนะ ในส่วนของอฟังก์ชันมาโครนะครับ ที่ทาง NUBWO X-SERIES ทำขึ้นมานะครับ ถือว่าทำได้ดีมากทีเดียวนะครับผม ก็น้องๆสามารถไปปรับใช้กับเกมที่น้องเล่นได้นะครับ อ่า อันนี้คือในส่วนของมาโครนะครับ เรียบร้อยหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเมนูถัดไปนะครับ ก็คือ performance นะครับ performance เนี่ย ในหน้านี้นะครับก็จะมี ดี พี ไอ นะ ดี พี ไอ ทั้งหมด เอ่อห้า state ด้วยกันนะครับ ก็คือนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ห้า state นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ตอนเนี้ย default ไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ สองพัน สามพัน แล้วก็ ห้าพัน นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า เราสามารถเซตละเอียดได้อีกนะครับ ก็อย่างเช่น อ่า พี่ต้องการให้ ดี พี ไอ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็แบบนี้ พี่ก็เลื่อน มาที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ช้ามากแบบนี้นะครับ นี่คือพี่เลื่อนสุดๆแล้ว หนึ่งร้อย ก็จะช้าแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มทีละหนึ่งร้อยนะ เนี่ยครับ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ เราจะใช้ปกติ ดี พี ไอ เนี่ยเราจะใช้ไม่เกิน สองพัน อยู่แล้วนะครับ เต็ม มาตรฐานที่เราใช้ใช้กันน่าจะประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ Report Rate นะ ก็ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ สามร้อยสามสิบสาม เฮิร์ตซ์ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ แล้วก็ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับ อ่า แล้วก็พวก เอ่อ acceleration นะครับ scroll scroll speed นะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ performance นะ แล้วก็ อ่า ในส่วนของ ดี พี ไอ เนี่ย เราสามารถ fix แกน x แกน y ได้ด้วยนะครับ ก็คือเราอยากให้แกน y ช้ากว่านะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ของ อ่า เป็นสัญลักษณ์ลูกโซ่นะ เรากดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้มัน fix นะ เราอยากให้แกน y ช้ากว่านะครับ เราก็ปรับแกน y ให้ช้าลง นะครับ แกน x ให้ไวขึ้น นี่นะครับ นี่นะครับ พี่ เอา เอาให้ชัดๆนะครับ อ่ะ นี่นะครับ พี่เลื่อนแกน x เนี่ยเร็วนะครับ แต่ว่าแกน y ช้ามากนะครับ แบบนี้ อ่า ก็สามารถ fix แกน x แกน y ได้ด้วยนะครับ ก็เหมาะกับทำให้ อ่า เหมาะกับเกมที่ ต้องการความแม่นยำนะครับ อ่า ก็คร่าวๆของ ดี พี ไอ ของของหน้า performance นะครับ ก็จะประมาณนี้ ในมาดูในส่วนของ Effect กันบ้างนะครับ Effect ก็คือ Effect ไฟนั่นเอง ก็มี สี่ ส่วนนะครับ มี Light Effect ก่อนนะครับ Light Effect เนี่ย มีโหมดไฟ มันก็คือโหมดไฟนะครับ โหมดไฟมีทั้งหมด หก แบบนะครับ รวมกับ การปิดไฟด้วยนะครับ ก็คือ หก แบบ นะ มาดูที่ constant กันก่อนนะครับ constant เป็นแบบไหนนะครับ อ่า constant อ่ะ constant ก็คือการ fix ไฟ แบบนี้ นะครับ อ่า fix สีไฟแบบนี้นะครับ ก็คือไฟเนี่ย พี่เลือกไว้ที่สีเขียวนะ อันนี้ นะครับ เป็นการ fix ไฟนะครับแบบนี้ อ่า แล้วก็มาโหมดต่อไปนะครับ เป็น breathing นะ breathing ก็ ปกตินะครับ เหมือนเมาส์เหมือนโหมด Breathing ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะ ต่อมานะครับ อ่ะ ก็ Breathing นะครับ สามารถเลือกความเร็วกับอ่า Brightness ก็คือความสว่างได้ด้วยนะครับผม หรือน้องน้องต้องการจะเปลี่ยนสีไฟเป็นสีอื่นนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็คือเลือก เฉดสี สิบหกจุดแปด ล้านสีนะ แบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ พี่เลือกเป็นสีชมพูนะ มันก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ อ่า อ่า มาดูในโหมดต่อไปนะครับ ก็คือ Color Shift อ่า Color Shift ก็คือเหมือนลักษณะเป็น Breathing ที่ เปลี่ยนสีไฟไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ เป็น Spectrum Cycle นะครับ Spectrum Spectrum Cycle เนี่ย มันคือสีเดียวที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่กระพริบนะครับ นี่คือ Spectrum Cycle นะ ต่อมาเป็น อ่า อ่านว่าอะไรนี่ Marquee นะ ก็คือเป็นโหมด RGB นั่นเองนะครับ แบบนี้ ไฟก็จะเป็นลักษณะ RGB นะครับ ก็สามารถเลือก ความเร็วความช้าของอ่าลูกเล่นโหมดไฟได้นะครับ สมมติพี่อยากให้มันช้า พี่ก็เลือก slow นะครับ แล้วก็ ความสว่างเนี่ยปรับได้สามระดับนะครับ อ่า อันนี้คือ ช้าที่สุดแล้วก็ ความสว่าง ต่ำสุดนะครับ ถ้าความสว่างสูงสุดนะครับ ก็คือ bright ก็มันจะสว่างมากนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็มีความเร็วนะครับ medium fast นะ ก็ตามสเต็ปนะครับ ก็โหมดไฟคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เราสามารถเซตค่าโปรไฟล์ได้ทั้งหมด ห้า โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ สามารถเอา ปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ยมาใส่ได้บนเมาส์ด้วยได้ด้วยนะครับ ก็จะมีตรง button เนี่ยจะมีเนี่ยนะครับ ที่เป็น profile switch นะครับ ก็ดึง อ่า เนี่ยครับ profile switch เข้ามาเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ได้เลยนะเนี่ยครับ กด ปึ๊บเปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ อ่า เอ่อ วิธีเวลาเราจะ ใช้ปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ เราต้องเอาปุ่มเราต้องเอาปุ่ม profile switch ตัวนี้นะครับ ไปใส่ กับทุกโปรไฟล์ในปุ่มเดียวกันนะครับ ในที่นี้ก็คือ พี่ใส่ไว้ที่ ดี พี ไอ ดี พี ไอ ลบเดิมนะครับ อ่ะ เราก็ลองใส่ดู แบบนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับ พอใส่เข้าไปทั้ง ห้า โปรไฟล์นะครับ เรากดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนโปรไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ อ่า ก็สามารถ เซตค่าต่างๆได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเปิดโปรแกรมอีกนะครับ ก็คือใส่ปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์เอาไว้นะครับ ก็ ก็สะดวกสบายทีเดียวนะครับ ถ้าเราเซตเราเราสามารถเซฟเซฟ ค่าโปรไฟล์ไว้ได้ด้วยนะครับ ก็คือกด Save As นะครับ แล้วก็เราสามารถดึง ดึงค่ากลับมานะครับได้นะ ถ้าเราลบโปรแกรมทิ้งนะครับ เราก็ไปเอา ค่าที่เราเซฟไว้นะครับ ก็โหลดไฟล์กลับมานะครับ แล้วก็ เราจะ restore ได้ด้วยนะครับ ก็กด restore คืนค่าโรงงานนะ แล้วก็ reset all นี้ก็คือการ reset ค่าทุกอย่างนะครับ ที่เราเซตค่าไว้นะครับ ก็กด reset all ไป แล้วก็ เซตค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด apply หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการจำค่าที่เราเซตค่าไว้ นะครับผม อันนี้คือ อ ทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในซอฟต์แวร์ของเจ้า X เจ็ด Spectrum ตัวนี้นะครับผม เรามาดูในส่วนของสายนะครับของเจ้า X เจ็ด กันบ้างนะครับ ก็สายเป็นสายถักนะครับ เส้นไม่ใหญ่มากนะ อย่างที่เห็นนะครับ แบบนี้ แล้วก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ด้วย นะ แล้วก็มีเอ่อหัวของ ยู เอส บี นะครับ เป็น Gold Plate แบบนี้นะครับผม แล้วก็มีตัวกระมีกองมีตัวกรองสัญญาณนะ สายยาวประมาณ หนึ่งจุดหกห้า เมตรนะครับผม อ่า ก็แข็งแรงนะครับ ปกติเมาส์มาโครที่ทาง NUBWO ทำออกมาสายค่อนข้างแข็งแรงทุกตัวนะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สายก็จะเป็นแบบเดียวกันนะ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า เมาส์ NUBWO X Series นะครับ X เจ็ด Spectrum นะครับ ก็เป็นเมาส์มาโครนะครับ ที่ทาง NUBWO นะครับทำออกมาได้ดีทีเดียวนะ เอ่อ เลือกเซนเซอร์ที่เป็น PixArt นะครับ เลเซอร์ออกมานะครับ ก็ทำได้ดีนะครับผม เอ่อ พี่ได้พี่ได้ลอง เอ่อ เล่นดูนะครับ ก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับ เมาส์ตัวนี้นะ ก็เป็นทรงที่จับถนัดมือด้วยนะครับ เมาส์ค่อนข้างใหญ่นะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ สนใจกับเจ้าเมาส์ NUBWO X Series ตัวนี้นะครับ X เจ็ด Spectrum นะ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ทาง เว็บไซต์ของเรานะครับ เค จี จี ไอ ที ดับเบิลยู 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 ดอท เค จี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือทางเพจของเราก็มีนะครับ เพจ อ่า KGGIT Gaming Gear นะครับผม หรือถ้าน้องๆอยากจะมาเลือกชมสินค้าหน้าร้านนะครับ ก็สามารถมาได้ที่เซรังสิตนะครับ ชั้นสาม ปทุมธานีนะครับผม ก็มาเลือกชมมาเลือกดูกันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่แล้วก็ทาง KGGIT แล้วก็กับเจ้าเมาส์ X เจ็ด Spectrum นะครับ NUBWO X-SERIES ตัวนี้นะครับ ก็ขอเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่กับการรีวิวสินค้าข้างหน้านะครับ พี่ก็จะหาสินค้าใหม่ๆนะครับ มาให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ